การดวลปืนในยุคคาวบอยตัวต่อตัวมีจริงหรือไม่ เดี๋ยวผม Jack Worapop จะเล่าให้ฟังครับ การดวลปืนในยุคคาวบอยเป็นภาพจำที่ถูกทำให้อลังการผ่านภาพยนตร์ แต่ในประวัติศาสตร์จริงนั้นมีความแตกต่างจากในหนังอยู่มากดังนี้ครับ ในหนังเรามักเห็นคาวบอยสองคนยืนเผชิญหน้ากันกลางถนนตอนเที่ยงวัน แต่ในความจริงเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นน้อยมาก ส่วนใหญ่จะเป็นการยิงกันในบาร์เหล้าหรือการดักซุ่มโจมตีมากกว่า การชักปืนไวเป็นทักษะที่มีอยู่จริง แต่จุดประสงค์หลักคือการเอาตัวรอดจากการปะทะที่เกิดขึ้นกระทันหัน เช่นการทะเลาะวิวาทขณะเล่นไพ่ หรือความขัดแย้งในที่อับ ความนิ่งและความใจเย็นสำคัญกว่าความไว หลายครั้งคนที่ชักปืนช้ากว่า แต่เล็งเป้าหมายได้แม่นยำกว่าจะเป็นฝ่ายชนะ เหตุการณ์ดวลปืนที่มีชื่อเสียง Wild Bill Hickok กับเดวิสทัตในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ถือเป็นการดวลปืนแบบตัวต่อตัวบนถนนครั้งแรก ที่ได้รับการบันทึกไว้อย่างเป็นทางการ โดยฮิกคอกยิงทัตเสียชีวิตจากระยะไกลถึง เจ็ดสิบห้า หลา อาวุธที่นิยมใช้คือปืน Revolvers เช่น Colt Single Action Army ที่มีฉายาว่า Peacemaker เป็นอาวุธมาตรฐานเพราะใช้งานง่ายและพกพาสะดวก ปืนลูกซองหรือ shotguns มักถูกใช้เพื่อความได้เปรียบในการยิงระยะใกล้ และโอกาสถูกเป้าหมายสูงกว่าปืนพก กฎหมายการเผชิญหน้าตัวต่อตัวไม่ใช่เรื่องถูกกฎหมายเสมอไป การฆ่าคนในการดวลปืนยังคงมีความผิดทางอาญา ผู้ชนะมักจะถูกจับกุมและต้องพิสูจน์ในศาลว่าเป็นการป้องกันตัว และในหลายเมืองที่เจริญแล้ว จะมีกฎหมายให้ฝากอาวุธไว้กับนายอำเภอเมื่อเข้าเมือง เพื่อลดเหตุความรุนแรง หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ